พรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้ สี่ คู่ไม่ต้องคิดให้มันปวดหัวเพราะเบนซ์จัดมาให้แล้ว สวัสดีครับ ผมเบนซ์เทพบอลสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี สมาชิกทุกทุกท่าน สวัสดีพี่น้องจากสปปลาวด้วยครับ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไล่เลียงดูโปรแกรมฟุตบอลวันนี้แล้วค่อนข้างที่จะน่าสนใจทุกลีกและทุกคู่เลยสำหรับในหน้าช่องวันนี้เบนซ์คัดสรรพรีเมียร์ลีกมาให้ทั้งหมด สี่ คู่ ไม่ต้องคิดให้มันปวดหัว เพราะเบนซ์จัดมาให้แล้วสำหรับเมื่อวานนี้ผลงานในหน้าช่องทุลักทุเลเกินไปหน่อยครับ วางไว้ให้ สาม คู่ หอมหวานแค่คู่เดียวเท่านั้นอย่างซับซันสปอร์ส่วนทาง เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและก็กายาลี่ไม่มาตามนัด หน้าช่องอาจจะขมปีแต่สิ่งสำคัญคือในอาณาจักรเบนเทบอลดีอกดีใจกับสมาชิกในอาณาจักรเบนเทบอลด้วยครับเมื่อวานนี้ เต็มเครื่องกับเบื้องแตก เต็มตีนเตี่ยกันแบบสุดๆเลย ไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์ vip อย่างซับซันสปอร์ตัวขนมหวานทานง่ายอย่างโบเลนดัมและชุดอัลบั้มสี่หวานชื่น ลื่นอุรากันสุดๆครับ ดีอกดีใจกันด้วยครับ จุกๆ ฟินๆ กันซะเหลือเกินครับ ชุดอัลบั้มสี่ สายโอเวอร์สกอร์สายการบินแอร์เอเชีย บินบนบนบินสูงสูงสี่คู่เน้นๆครับ ไม่ว่าจะเป็นสูงกอยเทอร์เฟิร์สสูงโลด้าเจสซี สูงโวเลนดัมและก็สูงทูนเจอกับวาดุดดีอกดีใจกับสมาชิก เอฟ ซี ของเบนเทพบอลทุกท่านในอาณาจักรกันด้วย เดี๋ยวขึ้นผลงานให้ดูครับ เนี่ย เนี่ย หวานเต็มคาราเบลกันสุดๆครับ ดีอกดีใจด้วยครับ นี่แหละครับผลงานในอาณาจักรไม่เคยทำให้พี่ เอฟ ซี ทุกท่านผิดหวังเลยครับ ผลประกอบการทุกวันยังเดินทางอยู่ในทิศทางที่บวก และก็บวกแบบเต็มคาราเบลสุดๆ แนวทางแบบนี้ แนวทางตัวอื่นเพิ่มเติมมากกว่านี้ อยากหวานชื่นลื่นอุราแบบนี้ เปิดใจและตามเข้ามาในอาณาจักรครับ การันตีว่าจะสดชื่น การันตีว่าจะหวานเจี๊ยบเลียบทางด่วนกันอย่างแน่นอน ง่ายนิดเดียวนะครับ ปัดขวาไปได้เลย ใต้รูปโปรไฟล์มีช่องทางเข้าอาณาจักรเบนเทพบอลอยู่ครับ เปิดใจแล้วก็ตามเข้ามาคำว่าเปิดใจของเบนเทพบอลพี่ๆจะไม่เสียใจ ไม่เสียดาย และสิ่งสำคัญเลย ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เสียสละเวลานิดนึงอ่านคำบรรยาย และพี่ๆ เอฟ ซี สมาชิกทุกท่านที่รับฟังรับชมนะตอนนี้จะเจอประตูสู่อาณาจักรเบนเทพบอลหวานเจี๊ยบแน่ๆครับ และสิ่งสำคัญ สปอนเซอร์ใหญ่ สปอนเซอร์หลักที่เบนซ์อยู่ณตอนนี้ การันตีความไว้เนื้อเชื่อใจ การันตีความมั่นคงมั่นคง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องสถาบันการเงินเปิดใจแล้วก็ตามเข้ามาครับไม่รอช้าครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษสี่คู่ไม่ต้องคิดให้มันปวดหัวเพราะเบนซ์จัดมาให้แล้วในคลิปนี้มีคำตอบลังสรรค์เสิร์ฟออเดิร์ฟร้อนๆคู่แรกกันก่อนเลยครับคิกออฟเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ นหรือ สี่ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยโฟกัสไปที่วูฟแฮมตันจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปืนใหญ่อาร์เซนอลสำหรับคู่นี้เบนแนะนำให้เลือกเชียร์รองจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลได้เลยครับวันนี้จะบุกมาเบียดชนะวูฟแฮมตันเป็นอย่างน้อยและโอกาสจะข้ามโจทย์ข้ามกำแพงข้ามตลาดหลักทรัพย์ที่อาร์เซนอลเปิดมาอย่างแน่นอน Head to Head ที่เจอเจอกันเป็นทางอาร์เซนอลที่ดูโดดเด่นกว่าวันนี้แนวต้านโมเมนตัมและโจทย์ที่เปิดมาค่อนข้างที่จะเอื้อให้กับทางอาร์เซนอลมากๆเพราะถ้ามองจากสถานการณ์ณปัจจุบันตารางคะแนนณปัจจุบันตอนนี้อาร์เซนอลยังดูดีกว่า Head to Head ที่เจอเจอกันในนัดล่าสุดในบ้านอาร์เซนอลก็เป็นอาร์เซนอลที่เปิดบ้านชนะวูฟแฮมตันไปถึงสองประตูต่อศูนย์วันนี้มาเจอทีมบองบอลแบบนี้มาเจอทีมที่ศักยภาพทีมต่ำกว่าตัวเองแบบนี้ยังไงยังมองว่าคุณภาพแนวรุกคุณภาพแนวรับแล้วทีเด็ดที่ขาดในการจบสกอร์ค่อนข้างที่จะโดดเด่นกว่าออเดิร์ฟร้อนๆลังสรรค์มาเสิร์ฟคู่แรกแนะนำให้มองที่อาร์เซนอลการันตีความสดชื่นลังสรรค์เสิร์ฟให้กันต่อออเดิร์ฟร้อนๆคู่ที่สองยังอยู่ที่เวลาเท่าเดิมครับคิกออฟเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ นระหว่างบอร์นมัธวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเจ้าป่าฟอเรสต์สำหรับคู่นี้เบนแนะนำเลือกเชียร์ที่ฝั่งผู้มาเยือนอย่าง นอตติงแฮม ฟอเรสต์วันนี้จะบุกมาไม่แพ้บอร์นมัธเป็นอย่างน้อยถ้าใครได้ติดตามทั้งสองทีมต้องยอมรับว่าผลงานในฤดูกาลนี้ค่อนข้างที่จะดีทั้งคู่แต่ต้องโฟกัสไปที่ นอตติงแฮม ฟอเรสต์ ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกว่าแต่ถ้ามาวัดกันด้วยผลงานและฟอร์มการเล่นในช่วงที่ผ่านมาบอร์นมัธก็ไม่น้อยหน้าใครเหมือนกันเพราะ สิบเอ็ด เกมหลังสุดรวมทุกถ้วยรวมทุกรายการบอร์นมัธยังไม่แพ้ใครมาเลยแถมนัดล่าสุดก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นคือการตบนิวคาสเซิลในเซนต์เจมส์ปาร์คสี่ประตูต่อหนึ่งผลงานแบบสุดจัดประหลัดบอกมากแล้วฝั่งผู้มาเยือนอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ผลงานก็ดีเหมือนกันครับเก้าเกมหลังสุดรวมทุกถ้วยรวมทุกรายการยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเหมือนกันแถมการออกไปเป็นเกมเยือนณช่วงที่ผ่านมาสี่เกมหลังสุดชนะรวดทั้งสี่เกมผลงานโดดเด่นมากนัดล่าสุดคือการเปิดบ้านตบเซาแฮมป์ตันไปสามประตูต่อสองวันนี้ด้วยแนวทางด้วยโจทย์และแนวต้านตลาดหลักทรัพย์ที่เปิดมาเขามองไปทางบอร์นมัธในการเล่นในบ้านวันนี้คือต้องบังคับชนะสถานเดียวแต่สำหรับคู่นี้เบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่ นอตติงแฮม ฟอเรสต์ วันนี้จะบุกมามีแต้มและจะบุกมาไม่แพ้บอร์นมัธเป็นอย่างน้อยการันตีหวานชื่นลื่นอุลา ลังสรรค์ให้กันต่อออเดิร์ฟร้อนๆในคู่ที่สามยังคิกออฟเวลาเดิมเลยครับคือ ยี่สิบสองนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์น ระหว่างเจ้าบ้านอย่างไบรตันแอนด์โฮฟวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันสำหรับคู่นี้นะครับด้วยกระแสที่เปิดมาแนวต้านที่เปิดมาเบนแนะนำให้เลือกเชียร์เจ้าบ้านอย่างไบรตันแอนด์โฮฟวันนี้จะเปิดบ้านเก็บสามแต้มจะเปิดบ้านชนะไบรตันเป็นอย่างน้อยด้วยผลงานและฟอร์มการเล่นณฤดูกาลนี้นะครับบ่งชี้ถึงความสม่ำเสมอและโอกาสในการชนะของไบรตันมากๆถึงผลงานช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีหลุดล่องหลุดลอยไปบ้างแต่ด้วยการที่มาเจอเจอกับเอเวอร์ตันณปัจจุบันถึงเอเวอร์ตันนัดล่าสุดจะโชว์ฟอร์มแข่งมาก็ตามทีในการเปลี่ยนกุนซือมาใช้กุนซือหน้าเดิมอย่างเดวิดมอยที่เป็นการเปิดบ้านชนะท็อตแฮมฮอตสเปอร์มาสามประตูต่อสองแต่โดยภาพรวมแล้วนะครับวันนี้ตลาดหลักทรัพย์เปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันหน้าบ้านหน้าบอลแบบนี้มีการปรับไหลขึ้นถึงหนึ่งระดับคุณภาพทีมคุณภาพนักเตะบวกกับคุณภาพในการจบสกอร์ยังมองว่าไบรตันในการเล่นในบ้านดูโดดเด่นและไว้เนื้อเชื่อใจได้อยู่ผลงานและฟอร์มการเล่นก็ดีด้วยเพราะเจ็ดเกมหลังสุดรวมทุกถ้วยรวมทุกรายการไบรตันแอนด์โฮฟก็ยังไม่แพ้ใครมาเลยสำหรับคู่นี้โมเมนตัมค่อนข้างที่จะดีภาพรวมค่อนข้างที่จะจำแนะนำเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างไบรตันแอนด์โฮฟหวานชื่นลื่นอุลาการันตีความสดชื่น ลังสรรค์เสิร์ฟให้กันต่อออเดิร์ฟร้อนๆคู่สุดท้ายบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษขยับเวลาขึ้นมาอีกนิดนึงครับคิกออฟเวลาเที่ยงคืนสามสิบนาทีอาจารย์ปะทะสิทธิ์ครับระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสิงห์บลูเชลซีสำหรับคู่นี้ด้วยโจทย์ด้วยตลาดหลักทรัพย์ที่เปิดมาเขามองให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ในการเล่นในบ้านวันนี้ดูได้เปรียบอยู่เล็กน้อยแต่สำหรับคู่นี้เบนแนะนำได้อย่างเดียวและมุมมองเดียวเลยคือให้เลือกเชียร์ไปที่สายการบินแอร์เอเชียบินบนบนบินสูงสูงการันตีจบเก้าสิบนาทีมีสามประตูให้รับชมครับไม่ต้องไปเลือกฝั่งซ้ายไม่ต้องไปเลือกฝั่งขวาเชียร์มันทั้งสองทีมให้ยิงกันเยอะๆเลยครับด้วยคุณภาพนักเตะของทั้งสองทีมในฤดูกาลนี้คงจะเห็นได้ชัดแล้วว่าผลงานและฟอร์มการเล่นสถิติแมนเชสเตอร์ซิตี้ห้าเกมหลังสุดบอลออกสูงสถิติเชลซีห้าในหกเกมหลังสุดบอลออกสูงคุณภาพแนวรุกค่อนข้างนี้จะดีทั้งซิตี้และเชลซีแต่ข้อเสียทั้งสองทีมคือคุณภาพแนวรับพร้อมที่จะเสีย ประตูตลอดเวลาสำหรับคู่นี้เบนแนะนำให้เลือกเชียร์ไปที่สายการบินแอร์เอเชียบินบนบนบินสูงสูงการันตีจบเก้าสิบนาทีมีสามประตูให้รับชมชอบก็จัดจะประหยัดกันทำไมสรุปนะครับสี่ทีมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่น่าเชียร์ไม่ต้องคิดให้มันปวดหัวเพราะเบนซ์จัดมาให้แล้วนะครับอาร์เซนอล นอตติงแฮมฟอเรสต์ไบรตัน และสูงแมนเชสเตอร์ซิตี้ชอบก็จัดอย่าประหยัดกันเลย วันนี้ขอให้โชคดี โชคดีมีชัย โชคชัยมีวัว